ส่วนอีกหนึ่งมาตรการสำคัญเลยนะครับที่คสช.นะครับนำมาใช้ต่อเนื่องเป็นปีที่2นะครับดื่มไม่ขับจับยึดรถนะครับป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุ2วันที่ผ่านมาก็สามารถที่จะยึดรถได้แล้ว300กว่าคันด้วยกันนะครับมาดูภาพรวมกันนะครับอันนี้เป็นสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับกับการบังคับใช้นะครับเป็นอีกหนึ่งมาตรการสำคัญจากในฝั่งของคสช.นะครับดื่มไม่ขับจับยึดรถนะครับอย่าง30ธันวาคมที่ผ่านมานะครับก็มีรถจักรยานยนต์กระทำผิด 4,650 คันด้วยกันนะครับขออภัยครับ 4,650 ครั้งเจ้าที่จำเป็นต้องยึดรถไว้ 251 คันแล้วก็ส่งตัวผู้ที่ทำผิดกระทำผิดดำเนินคดี 3,125 คนนะครับส่วนถ้าเป็นรถโดยสารสาธารณะนะครับรถยนต์ส่วนบุคคลกระทำความผิด 2,840 ครั้งยึดใบขับขี่ 534 คนยึดรถนะครับเป็นรถยนต์เนี่ย37 คันแล้วก็ส่งตัวผู้กระทำผิดดำเนินคดี 1,988 คนนะครับภาพรวมครับ2วันที่ผ่านมานะครับ29ถึง30 ธันวาคมนะครับก็ตรวจยึดรถคนที่ฝ่าฝืนนะครับดื่มไม่ขับแล้ว362 คันเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับอันนี้313 คันรถยนต์49 คันยึดใบขับขี่ทั้งหมด 2,060 คนนะครับแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดนะครับส่วนรถจักรยานยนต์นะครับอันนี้ 4,265 คนด้วยกันรถโดยสารสาธารณะรถยนต์ส่วนบุคคล 2,549 คนครับ